ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กับเซียนล่องครับ 16 นาฬิกา 30 ครับ เพิ่นมาเล่นนำครับ แต่ว่าบ่ได้เอานกมา มาฮอดก็มาคุมพ่อใหญ่ตี้ครับ เอานกออกมาต่ออยู่ตีนบ้านครับ นี่ครับ ใส่ไว้ต้นพอกอยู่ตีนบ้านนี่ครับ เจ้าดีโวกำลังเรียกเอาอยู่ครับพี่น้อง นกป่ามีอยู่ครับ อยู่ลงดินแต่ว่าบ่สู้ครับ ปรับแสงขาวโพดก็บ่จักพี่น้อง เดี๋ยวปรับเบิ่งใหม่ก่อนครับ ครับพี่น้อง ปรับมามันใกล้ ตะเว็นใกล้ตกดินแล้วครับ 17 นาฬิกา 48 นาฬิกาแล้ว เจ้าดีโวตีงอกแงกงอกแงกอยู่นั่นครับ กำลังเรียกหาอยู่ครับ ไปทางใดก็บ่มีนกป่าครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ช่วงนี้ คันมีก็มาก็บ่สู้นกบ้านครับ บ่สู้นกต่อ จักสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย เห็นนกบินมาอยู่ครับ นกป่า แต่ว่าหั่นลงดินแล้วก็บ่เถียงบ่หยังเจ้ารีโวครับ เจ้ารีโวก็หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่หั่นครับ อยู่ไกลครับ บ่ได้ยินฮอดเสียงพุ้นล่ะครับ อยู่ไกลเพิ่น ก็คือสิเมือแล้วล่ะครับ เดี๋ยวจะให้เซียนล่องไปเอาลงให้ครับ เพิ่นมาเล่นนำซื่อ เพิ่นชวนปะพ่อใหญ่ว่าซั่น ไปหาเล่นเฮาค่ำๆ <laughs> มื้อนี้ไปโรงเรียนบ่
ครับ
ฮะ
แม่น
มื้อนี้ช่วงเช้าไปไส
ไปปั่นนาครับมื้อเช้า
อ๋อ ไปปั่นนาให้เขาเจ้า
ครับ
เอา ดีละ บ่คือเฮาก็เมือตั๊ว เดี๋ยวจะให้เซียนล่องไปเอาลงให้ครับ ครับ สภาพไม้พี่น้อง ใส่ไว้พู้นไกลครับ พุ้น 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 อยู่กลางทุ่งเขาเจ้าพุ้น ต้นพอกครับ ปลดกล้องซูมออกแล้วนี่ เขาเจ้าหว่านข้าวมื้อวานนี่ครับ ก็เลยพากันออกมากับเซียนล่อง
ครับ ครับ
<laughs> ทีแรกพากันลี้อยู่ในป่ายางครับ ยุงกัด มีนกป่าอยู่หั่งบ่เถียงนกต่อครับ เอ้า เดี๋ยวสิให้เซียนล่องไปเอาลงแล้วครับ นกหยังล่ะขาวๆ บินเข้าไปล่อง
แม่นของสภาพบ่
ฮะ
แม่นของสภาพบ่ คือตัวน้อยแท้
แม่นบ่
ของสภาพละ
เอ้า หุ่น ไปแล้วครับพี่น้อง ใส่เพิ่นไปเอาให้ครับ ย่างลัดทุ่งไวๆ บุญครับ แต่จั่งใดก็บ่หมานคือหมู่เขาเจ้าดอกพี่น้องเอ้ยครับ <laughs> ให้เพิ่นไปเอาให้ครับ เดี๋ยวก็สิตัดภาพตอนเพิ่นเอาลงมาแล้วพี่ล่ะพี่น้อง บ่มีหยังดอกครับ แห้วครับ เอา ย่างไปทางใดละบาดนี้ เอา มาแล้วครับ โอ้ย แบกไม้สาวกับนกค้อนมาเลยครับบาดนี้ เซียนล่อง เซียนล่อง อ้าว คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ่มีหยัง
นี่ครับ ปากเปล่า
<laughs>